อ้อยไร่นี้นะคะ เป็นอ้อยตอห้าเนี่ยต้นใหญ่เหมือนตอหนึ่งเลยอะ
ครับ
ก่อนหน้านี้พี่น้อยเคยไว้ยาวขนาดนี้ไหม
อ๋อไม่เคยครับ
มากสุดกี่ตอพี่
สามตอ
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ไว้
มันจะไม่มีการแตกกอแตกหน่อขึ้นมา หวังผลแค่ว่าจะให้มันย่อยสลายแต่ผลที่ตามมาคือมันมันมันได้ทั้งไปกินเชื้อราไม่ให้มีเชื้อราในกออ้อยทำให้รากอ้อยเนี่ยแทงหน่อขึ้นมาเพิ่มได้อีกครับ
โหขึ้นมาใหม่ในเดือนที่เจ็ดเนี่ยนะ
ครับ
โอ้งั้นก็ผลผลิตตอนที่สี่ก็เยอะเลยสิพี่
ครับ
พี่เก็บเกี่ยวแล้วพี่ได้กี่ตัน
ร้อยห้าสิบเก้าตัน
ร้อยห้าสิบเก้าตัน
เลยใช้ไปอีกรอบหนึ่งก็เห็นมันทีนี้อ้อยมันก็จะเป็นเป็นลำยังยังไม่ทันเป็นปล้องอ้อยเลยแต่เป็นแค่เป็นหน่อเฉยๆมันก็ลำใหญ่แล้ว
เพื่อให้ อืม โอ
ก็เลย้มีความเชื่อว่าของเขาใช้ได้